สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาไปแนะนำให้รู้จักพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในหมู่บ้าน Morning Moon กันนะคะ วิ่งตรงมาเลยนะคะ ก็จะมาเจอกับมาเทลดานะคะ อันนี้อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เขาก็จะเป็นคนคราฟอาหารคราฟเครื่องมือให้เรานะคะ เราก็เอาอาหารผลผลิตหรือว่าไม้หินอะไรพวกนี้มาให้นางคราฟให้นะ หลังถัดไปนะคะก็จะเป็นไคลี่ คนนี้เป็นพ่อค้ารับซื้อผลผลิตของเรา พอเราขายนะคะ เราก็จะได้เงินมาเป็นเหรียญลูมินั่นเอง และถ้าเราขายจนเขาอัพเวลขึ้นมาเนี่ย สมมติว่าเราเข้าป่าไปเจอดอกไม้ เราก็นำดอกไม้มาขายเขาได้นะคะ เดินออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเจอคุณลุง ลุงแจ็คนะคะ คนนี้เป็นคนขายเมล็ดพืชพันธุ์ให้เรานำไปปลูกสำหรับสายฟรีนะ ถ้าเราอยากได้เมล็ดเราก็ต้องเข้าป่าไปหาไม้หาหินมาแลกกับลุงแจ็คนะคะ จริงๆมีอีกคนนึงวิ่งเลยมา คนนี้ค่ะ The Mayor นะคะ หรือว่านายกเทศมนตรี ลุงคนนี้เขาก็จะขายของแพงทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าต้องใช้เหรียญลูมิเนี่ยมาซื้อ ซึ่งถ้าอย่างแม่โบแนะนำให้เป็นสายฟรีเนี่ยก็บอกเลยว่าอีกนานเลยค่ะ กว่าจะได้มาซื้อของกับลุงคนนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นสายลงทุนตอนนี้เขาก็มีไข่มาขายนะคะ ซึ่งไปสุ่มดูนะว่าจะได้ไก่ แล้วก็ไปคราฟต่อเป็นไก่ทองไก่อะไรก็ว่าไปนะ เลยจากลุงไปข้ามสะพานก็จะเจอจุดวาร์ป อันนี้ก็จะวาร์ปเข้าไปในป่า ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปในคลิปต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้จะพาไปจุดวาร์ปอีกจุดหนึ่งละกันนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย ก็วิ่งมาเลยค่ะ นี่ ก็จะเจอจุดวาร์ปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเข้าป่ากันค่ะ